สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดียามเย็นครับที่ ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ 0856313001 นะครับ ชัดเจนไหมครับตอนนี้นะครับ นี่มองไม่เห็นมอนิเตอร์ครับตอนนี้ครับ <laughs> รับชมที่ไหนบ้างก็แจ้งผลการรับชมมาได้ครับมาชัดเจนทุกพื้นที่ใหม่นะครับ วันนี้เพิ่งถึง อุบลนะครับ วันนี้เพิ่งเดินทางจากจังหวัดบึงกาฬ มาที่อุบลราชธานีนะครับ 0856313001 นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ บรรยากาศยามค่ำยามแลงนะครับ ไม่รู้ว่าภาพเสียงชัดเจนไหมครับตอนนี้ 28 เมษายนนะครับ กับ OT อีกหนึ่งวันนะครับ เร่งเตรียมจัดส่งสวัสดีคุณ พี่เกตครับเดอะวินเนอร์นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ รับชมที่จังหวัดใดบ้างก็แจ้งผลการรับชมมาได้ว่าชัดเจนทุกพื้นที่ไหมนะครับ วันนี้ เรามาชม OT ครับพรุ่งนี้ อีกวันนี้ก็ 6 เซตนะครับ ขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ไม่ว่าเป็นผู้ประกอบการเครื่องเสียงหรือว่าจะเป็นทางด้านของ ผู้ จัดจ้างครับ หรือว่าทางด้านของผู้ สั่งทำนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกๆชุดนะครับ 0856313001 นะครับบรรยากาศ ช่วงเย็นๆนะครับที่ ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่ากดเป็นส่วนตัวหรือว่ากดเป็นสาธารณะตอนนี้ครับ พรุ่งนี้อีก6ชุดนะครับ พี่น้องก็รอรับได้เลยนะครับ พี่น้องอยู่อำเภอตำบลพระลับนะครับ กับเซต8x8นะพรุ่งนี้ครับรอรับไปเลยจังหวัดขอนแก่น แล้วก็พี่น้องอยู่ที่อำเภอพล อำเภอยังกวิด อำเภอพลเนาะ อำเภอพลนะครับ จังหวัดขอนแก่นก็รอรับ แล้วก็พี่น้องทาง อำเภอลมสักเพชรบูรณ์ นะครับ อยู่ตรง บ้าน บ้านอย่างนะครับเนาะอยู่เพชรบูรณ์ตรง เลยสี่แยกลมสักไปนะครับ อยู่เพชรบูรณ์ แล้วก็พี่น้องทาง พิษณุโลกนะครับอำเภอ พรหมพิรามบ่ครับอยู่พิษณุโลกนะพรุ่งนี้ก็รอรับเลยครับกับเซต 8x8 ทั้ง6ชุดนะครับพรุ่งนี้เราจะจัดส่งให้นะครับ สวัสดีคุณแสงจันทร์ครับสบายดีครับ พรุ่งนี้นะครับพี่น้องทางเพชรบูรณ์ แล้วก็ ขอนแก่นนะครับ2ชุดแล้วก็เพชรบูรณ์2แล้วก็พิษณุโลกนะครับก็รอรับได้เลยครับพรุ่งนี้นะครับ เร่งทำงานนะครับวันนี้เร่งประกอบ อาจารย์ต้อง ปกติไหมครับวันนี้ครับ
ปกติครับ
นี่ครับ กับชุด 8x8 นะครับทั้ง6เซตนะครับนี่ครับรอเตรียม ประกอบส่งนะครับคือต้องเสร็จคืนนี้ครับก่อน4 ทุ่มนะครับ เสร็จวันนี้ก่อน4 ทุ่มแล้วก็เตรียมขึ้นรถเลยนะครับ เพราะอีกหนึ่งทีมก็กำลังวิ่งไปส่ง อยู่ ไปส่งไซมือนี่ พี่บูลบ่ ทีมของอาจารย์เอกก็ไปพี่บูลมังสาหารนะครับ แล้วก็ทีม ของอาจารย์คุณวิทย์นี่ครับก็เพิ่งมาจากจังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็สกลนคร ไปด้วยกันกับผม2 คนนี่แหละครับ เดี๋ยวเซตนี้ก็กำลังเตรียมนะครับเซตนี้ก็จะไปที่ ตำบลพระลับนะครับอำเภอเมืองขอนแก่นแล้วก็ อำเภอพลเซต 8x8 เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ นำคลิปมาฝากนะครับพรุ่งนี้พี่น้อง ทางขอนแก่นแล้วก็พี่น้องทางอำเภอหล่มสักนะครับแถวตำบลหล่มเก่า หล่มสักนี่แหละครับ ก็พรุ่งนี้ 8x8 แล้วก็พี่น้องทางอำเภอพรหมพิรามพิษณุโลกนะครับก็ รอรับเลยนะครับพรุ่งนี้นะครับน่าจะเสร็จส่ง น่าจะไม่เกินวันที่1นะครับวันที่1น่าจะส่ง อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเพราะช่วงนี้ รถขนส่งจะวิ่งได้เฉพาะช่วงกลางวันนะครับกลางคืนก็ ต้องมีใบอนุญาตนะครับถึงจะวิ่งได้ส่วนมากก็จะให้แต่ รถของ เป็นของโรงพยาบาลรถของที่ว่าเกี่ยวกับพยาบาลครับงานด่วนๆครับวิ่งส่งนะครับ ส่วนรถขนส่งเอกสารรถอะไรทั่วไปก็ เครื่องเสียงนี้ก็ไปไม่ได้นะครับเอารถที่จำเป็นก่อนนะครับ แล้วก็เซตนี้ 8x8 ครับตัวนี้พี่น้องอำเภอเขื่องในนะครับ4 5 6ตัวนี้ 8x8 ก็อาจจะต้องเสร็จคืนนี้ครับ กำลังเร่งครับ 8x8 8x8 ส่งวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับพรุ่งนี้6ชุด 6 ชุด เพราะวันนี้ก็ไปส่งที่จังหวัดบึงกาฬนะครับอำเภอพ่อน อำเภอพรยังไง ไปส่งหมู่นี่อำเภอยังโอ้พรเจริญครับอำเภอพรเจริญ วันนี้ไปส่งอำเภอพรเจริญครับแล้วก็อำเภอพังโคน สกลนครครับจังหวัดบึงกาฬครับ ไปจังหวัดสกลนครแล้วก็จังหวัดบึงกาฬครับวันนี้ไป2จุด แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็ไปที่เขื่องในแล้วก็ ทีมของอาจารย์เอก อาจารย์เอกก็ไปที่อำเภอ พิบูลครับบ้านโพนทรายครับ โอ้ไส้มูลไส้มูล <laughs> บ้านไส้มูลนะครับวันนี้ ส่วนพรุ่งนี้ครับ6ชุดนะครับก็จะ8x8ทั้งหมดนะพรุ่งนี้ 8x8ทั้ง6ชุดนะพรุ่งนี้ก็จะเตรียมส่ง นะครับ ไล่จากพิษณุโลกนะอำเภอพรหมพิรามครับพิษณุโลก แล้วก็อำเภอหล่มสัก แล้วก็อำเภอพล แล้วก็ตำบลพลับอำเภอเมือง แล้วก็พี่น้องทางกันทะลักครับทั้งหมด6ชุดนะครับพรุ่งนี้ที่จะจัดส่ง ที่ได้รับชมอยู่ตอนนี้ก็ตามเวลาที่ทางร้านนัดนะครับก็ ตรงเวลาทุกจุดนะครับ8 นาฬิกา1ตั้งแต่เช้านะครับจุดแรกที่จะส่งที่อำเภอกันทะลักนะครับแล้วก็ เริ่มไล่ไปทีละชุดนะครับพรุ่งนี้แบ่งไป3ทีมเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณลูกค้าเครื่องเสียงครับชุดประชารัฐชุดชุมชนชุดคาราโอเกะแล้วเป็นชุดเครื่องเสียง บ้านหรือเครื่องเสียงอีกหลายชุดนะครับที่สั่งจองสินค้าที่ร้านก็สอบถามข้อมูลได้ที่ 0856313001 นะครับ ก็ สนใจก็สอบถามข้อมูลได้นะครับทั้งตู้ชุดแขวน15 นิ้ว 12 นิ้วนะครับวันนี้ก็โอทีอีก1วันครับ นี่ครับอาจารย์คุณก็เพิ่งเดินทางมาจาก จังหวัดบึงกาฬนะครับเพิ่งถึงนะครับถึงก็ทำงานต่อครับรันงานต่อเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ทำเป็น OT ให้น้องๆได้ทำ OT กันครับเพราะช่วงนี้ นะครับก็ OT ไม่ค่อยเยอะครับก็ได้ทำ OT ได้ถึงแค่4 ทุ่มแค่นั้นนะครับ โอ้สวัสดีช่างหนุ่ยครับ ช่างหนุ่ยมาเฮ็ดโค้งทัดเลยนะครับด้วยครับช่างหนุ่ยนะครับมาเฮ็ดโค้งทัดเลยนะครับ เมื่อได้ว่างเขามาเฮ็ดโค้งทัดเลยนะครับเด้อนะครับโค้งทัดแขวนตู้ลำโพงนะครับ ประมาณ 4-5 รอบครับช่างหนุ่ยนะครับ ทีมงานช่างมืออาชีพนะครับช่างหนุ่ยโมดิฟายนะครับ นี่ครับต้อง นี่ครับนี่ก็เป็นทีมงานของช่างหนุ่ยเหมือนกันครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ช่างอะไรนี่ครับนี่ครับ
ช่างตองครับ
ช่างตองทำอะไรครับ
ขันตะแกรงครับ
โอ้ยคันสบานกับเจ้ากับใช้ลอกสลักกัน สว่านมุนหมดเลย
ไอ้พวก
ไขข้องมุน สวัสดีทุกท่านนะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆครับที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีครับผมไม่ได้กด แสดงสถานะเป็น สาธารณะครับพอดี กดเป็นส่วนบุคคลครับ คนชมก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นะครับวันนี้ก็กดเป็น ธรรมดานะครับตัวนี้ สนใจก็สอบถามข้อมูลได้นะครับสนใจสั่งจองสินค้าก็ตาม รายการที่โปรโมชั่นต่างๆนะครับ 0856313001 กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็อีกเซตหนึ่งนะครับ8x8 จะเป็น15 นิ้วพี่น้องทางจังหวัดยโสธรนะครับน่าจะเป็นวันที่ 2นะครับประมาณบ่ายโมงนะครับพี่น้อง ตัวนี้น่าจะเป็นอำเภอทรายมูลครับยโสธรแล้วก็ ผมไม่มั่นใจครับต้องไปดูตารางนะครับต้องไปดูตารางซะก่อนครับว่าจะส่งที่ไหนบ้างนะครับสวัสดีคุณวันแอมครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงพรุ่งนี้พี่น้องที่จังหวัดพิษณุโลกครับก็รอรับชุดเครื่องเสียง 8x8 อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็จะเดินทางพรุ่งนี้ น่าจะประมาณตี 4ครับตามเวลาที่รถวิ่งได้จากเวลาเคอร์ฟิวนะครับ ก็จะถึงช่วงเย็นๆนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะไล่ไป2คันวิ่ง ขึ้นไปที่ อำเภอลมสักนะครับแถวลมเก่านะครับก็ 8x8 เหมือนกันนะครับพี่น้องที่ อำเภอพลนะครับ ครับตอนนี้ทีมของอาจารย์เอก เนี่ยส่งรูปมาแล้วครับตอนนี้ครับส่งงานแล้วตอนนี้นี่ครับ ดูกันสดๆครับตอนนี้ครับนี่ครับอาจารย์เอกก็ส่งรูปมาแล้วครับกำลังส่งงานอยู่ที่อำเภอ นี่ครับ ศาลาประชาคม บ้านคอนสายหมู่ 6ตำบลทรายมูลครับอำเภอพิบูลมังสาหารนี่ครับ อัปเดตกันสดๆนะครับวันนี้นี่ครับส่งงานมาแล้วครับ ก็เร่งทุกวันครับเร่งทุกชุดให้ลูกค้าได้ รับชมกันนะครับว่าเราส่งที่จังหวัดไหนบ้างที่จุดไหนบ้างหรือท่านไหนอยากชมหรืออยากฟังเสียงก่อนก็สามารถไปชมได้ตามตารางงานที่ทางร้านได้รันขึ้นมานะครับว่าส่งที่จังหวัดไหนบ้างนะครับ เนี่ยอาจารย์เอกก็ส่งงานเข้ามาแล้วนะครับ ว่าส่งที่บ้านไหนตำบลไหนบ้างครับตอนนี้ คันนี้ก็เพิ่งเดินทางจากบึงกาฬมานะครับมาดูชุดเครื่องเสียงนะครับชุดเครื่องเสียง 4x4 8x8 แล้วก็ อีกหลายชุดนะครับตัวนี้ก็เตรียมตัวแหลกนี้ก็จะเตรียมส่งครับตัวนี้ครับ อาจารย์ต้องอะไรบึงกาฬตัวนี้จังหวัดไหนนี่ โอ้บึงกาฬส่งแล้ว ตัวนี้ไหมนี่ พิษณุโลกครับตัวนี้พิษณุโลกเนาะ สองแหลกนี่ พิษณุโลกกับลมสักเช็คของหมดแล้วเช็คของก่อน พิษณุโลกลมสัก แต่4x4ตัวนี้อยู่ที่อำเภอพ้นมันปะ เนี่ยกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมส่งเตรียมจัดส่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสนใจสั่งจองสินค้าก็ตามเบอร์โทรเลยนะครับ 0856313001 กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีแหลกไม้มีครับแหลกใหม่มี850 บาทครับแล้วก็ ราคา 1,500 บาทครับ 10U CU นี่850 บาทครับ ชุดนี้ก็ลูกค้าจะมารับอีกสักครู่นะครับชุดนี้8x8 โอ้ตัวนี้ของพิษณุโลกครับเนี่ย ชุดนี้เตรียมส่งครับส่งจังหวัดพิษณุโลกครับแสดงว่าเพิ่นเตรียมไปแล้วครับตัวนี้ครับ8x8 พิษณุโลกนะครับ sub bass 8ใบกลาง8ใบนะครับ อันนี้กำลังเซตครับ OT ก็ไม่เกิน4 ทุ่มนะครับถ้าทำเยอะกว่านี้ก็ตามกฎระเบียบของทางการนะครับ น้องๆทุกคนนอนที่นี่หมดนะครับ นอนพักที่นี่หมดนะครับ เตรียมจะส่ง 0856313001 ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านที่สั่งจองสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงครับลูกค้าที่สั่งจองเราก็เร่งทำแล้วก็ส่งให้ทันทุกๆชุดนะครับเพราะว่าเราประกอบทุกวันนะครับประกอบทุกชุด ได้เต็มที่ก็ไม่เกินวันละ6ชุดนะครับในการส่ง8x8 ก็วันละ6ชุดแค่นั้นนะครับ ครับ ก็ทำวันละ6ชุดตามตารางที่เร่งงานมานะครับ ส่วนหน้าร้านก็วันละ แล้วแต่ลูกค้าด้วยเหมือนกันครับหน้าร้าน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ0856313001ขอบคุณทุกๆท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านนะครับที่สั่งจองสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่ร้านสดๆจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ0856313001เจอกันครั้งหน้านะครับสนใจสินค้าก็สั่งจองได้ตามเบอร์โทรข้างล่างเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ